สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ น้องเฟิร์นที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์นะคะ วันนี้นะคะน้องเฟิร์นมีรถนะคะ รถเข้าใหม่เลยนะคะ ปีใหม่เลขไมล์น้อยมากเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยน้องเฟิร์นต้องบอกก่อนว่าน้องเฟิร์นเป็นเซลล์ที่ปรึกษาการขายนะคะ ประจำการอยู่ที่สาขาที่ สาม ค่ะ สาขานี้นะคะ ตั้งอยู่ที่ซอยสุวินทวงศ์สี่สิบหก นะคะ โชว์รูมนี้ติดอยู่กับถนนใหญ่เลยนะคะ มีรถให้เลือกมากกว่า เจ็ดร้อย คันนะลูกค้ากลับมาต่อที่คันนี้นะ คันนี้เป็นรถเข้าใหม่นะคะ เป็นรถปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ กรอบเลขไมล์การใช้งานเพียง สามพัน โลเท่านั้นลูกค้า เลขไมล์การใช้งานเพียงแค่ สามพัน โลนะคะ ได้รถปีใหม่ป้ายแดงเลยนะคะ สภาพป้ายแดงเลยลูกค้า แต่ราคาหายไปจากป้ายแดงนะคะ เกือบครึ่งนะคะ คันนี้ราคานะคะ ป้ายแดงนะคะ จะอยู่ที่ประมาณเกือบ เจ็ดแสน บาทนะคะ แต่เราขายเพียง สี่แสนเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะ สี่แสนเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ได้นะคะ เรทฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ แปดพัน คันนี้หนูขอรายได้ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะคะ ได้รถนะคะ ปีใหม่ไมล์น้อยไปใช้เลยนะคะ รายละเอียดตัวรถ ออปชั่นจะเป็นไงเราไปดูกันเลย คันนี้นะคะเป็น Suzuki Swift หนึ่งจุดสอง จี แอล ปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ ปี สองพันยี่สิบห้า เลยนะคะ เลขไมล์การใช้งานย้ำอีกทีหนึ่งนะ สามพัน กิโลเท่านั้นเองนะ รายละเอียดตัวรถ ออปชั่นเป็นไงนะคะ คันนี้ไม่ใช่ตัวท็อปนะคะ ก็เป็นตัว จี แอล นะคะ จะได้ไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะคะ ด้านล่างมีไฟ daylight ให้ ลูกค้ารถเป็นรถเข้าใหม่ ยังไม่ได้มีการปรับสภาพใดๆนะคะ เดี๋ยวเราต้องปรับสภาพให้อีกหนึ่งรอบนะคะ อาจจะมีฝุ่นเลอะเปื้อนหน่อยนะคะ แต่ว่าเราปรับสภาพให้นะคะ คือได้รถสวยแน่นอนนะ โคมไฟซ้ายขวานะคะ โคมไฟใส่กิ้งไม่มีริ้วรอย ไม่มีคราบเหลือง ไม่มีขีดกระเทาะใส่ ฝากระโปรงหน้าเดิมๆเลยนะคะ ไม่มีรอย ไม่มีตำหนิ ไม่มีรอยบุบหลักหินนะคะ สวยๆเลยคันนี้ ในส่วนของล้อได้เป็นล้อกระทะนะคะ ขนาด สิบห้า นิ้วนะคะ มาพร้อมยางปีใหม่ทั้งสี่เส้น ไฟเลี้ยวของรุ่นนี้นะคะ จะติดให้กับตัวกระจกมองข้างนะคะ ฝาคลุมกระจกนะคะ จะได้เป็นสีดำสีเดียวกับตัวรถเลย แล้วก็ตัวกระจกก็ได้เป็นระบบพับไฟฟ้าด้วย มีการติดคิ้วกันสาดมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ มือจับประตูเป็นระบบ Smart Entry ให้นะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถเลย กระจกแท้พาร์ทเดิมโรงงานทุกบานเลยนะ กุญแจได้เป็นกุญแจรีโมทแบบนี้เลยค่ะ มือจับประตูเป็นระบบ Smart Entry และภายในลูกค้า ภายในได้เป็นโทนสีดำกลิ่นหอมมากเลยนะคะ แล้วก็ตัวแผงประตูเนี่ยจะได้เป็นสีดำตัดกับสีขาวแบบนี้เลยนะคะ สภาพสวยเลยค่ะ ลูกค้าจ๋าสภาพใหม่ๆเลย ตัวคอนโซลได้เป็นสีดำนะคะ ตัดกับสีขาวนะคะ คู่มือการใช้งานต่างๆนะคะ เอกสารต่างๆนะคะ ที่มาจากเจ้าของเก่าคนเดิมยังอยู่ครบ ลูกค้าจะก็อ่าลูกค้านะคะ เจ้าของคนเดิมนะคะ ดูแลรักษาดีมาก ลูกค้ากลิ่นหอมมาก ในรถคือกลิ่นหอมมากนะคะ แล้วก็ ตัวภาษีพรบเราต่อให้ปีหนึ่งนะคะ ในส่วนของตัวเบาะค่ะคันนี้เป็นตัวเริ่มต้นจะได้เป็นเบาะผ้าแบบนี้เลยนะคะ ออกแบบให้ออกอ่าสรีระนะคะ เหมือนคล้ายๆทรงสปอร์ตนะคะ มีการเดินเส้นลายกราฟิกสวยๆเลย ลูกค้าดูจากเบาะ เบาะใหม่มากนะคะ ไม่มีรอยยับย่นขาดเลย ตึงๆ นุ่มๆ เด้งๆ นะคะ จุดน็อตด้านในนะคะ ไม่มีรอยขยับหรือรอยขันไขเลย รถโครงสร้างเดิมทุกจุดนะ จะบอกให้หนูกล้าโชว์เลยนะคะ จุดน็อตต่างๆ ไม่มีรอยขยับหรือรอยไขเลยนะคะ ตัว Swift เนี่ยประตูนะคะ เปิดห้องผู้โดยสารจะเปิดจากด้านบนแบบนี้เลยนะคะ มีการติดคิ้วกันสาดมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ด้านหลัง ลูกค้าได้เป็นเบาะผ้าเช่นเดียวกับด้านหน้าเลยนะคะ สภาพเบาะใหม่ๆนะคะ คันนี้เป็นแฮชแบ็กนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เขาจะสามารถพับเบาะลงได้ลูกค้า เขาจะสามารถพับเบาะลงได้นะคะ พับได้จนสุดเลยนะลูกค้า เดี๋ยวหนูเปิดให้ดู แต่ว่าเบาะด้านหน้ามัน เอนหลังนิดนึงนะคะ เขาสามารถพับเบาะลงได้นะคะ เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการเก็บของนะคะ จุดน็อตด้านในต่างๆนะ ไม่มีรอยขยับเลยนะคะ สวยๆเลยคันนี้นะ ลูกค้าใครได้ไปนะ คุ้มค่ามากๆนะคะ เหมือนได้รถใหม่ป้ายแดงไปใช้งานนะคะ เข้าใจได้เลยว่าซื้อรถมือสองอาจจะกลัวการโดนย้อมแมวนะคะ ลูกค้าแต่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ถ้าลูกค้าไม่มั่นใจเรามีบริษัทตรวจรถจากข้างนอกเข้ามาตรวจให้นะคะ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการเลยนะคะ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการเลยนะ มีการออกใบเซอร์ให้ทุกคัน ลูกค้าจ๋าคันนี้นะคะ ยังอยู่ใน warranty ศูนย์ด้วยนะ เลขไมล์ สามพัน โลนะคะ ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ลูกค้าโคมไฟใส่กิ้งเลยนะคะ โลโก้ต่างๆที่มาจากโรงงานยังอยู่ครบสมบูรณ์ทุกจุดเลย ด้านล่างนะคะ มีเซ็นเซอร์ให้ถึงสองจุดนะคะ ด้านบนมีไฟเบรกดวงที่สามให้นะคะ และชมด้านในกันสักนิดนึงนะคะ พื้นที่ในการเก็บของก็มีค่อนข้างเยอะเลยนะคะ อย่างที่น้องเฟิร์นบอกเขาสามารถพับเบาะลงไปได้นะคะ เพิ่มพื้นที่ในการเก็บของได้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ด้านล่างมีชุดปั๊มลมมาให้เป็นที่เรียบร้อยเลยนะ จุดน็อตต่างๆนะคะ ไม่มีรอยขยับเลย ลูกค้าจ๋าดูได้เลยนะ กระจกแท้ part เดิมทุกบานนะคะ มีการติดฟิล์มมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวฝากระโปรงท้ายแท้เดิมโรงงานแน่นอนนะคะ รถเดิมสุดๆไปเลยนะคะ ไมล์ก็ใช้งานน้อยด้วยนะ เดี๋ยวพาชมนะคะ ในส่วนของตัวประตูอ่ะโครงสร้างด้านในสักนิดนึงนะคะ ดูแล้วต้องดูให้ครบจบนะคะ จุดน็อตด้านในอย่างที่น้องเฟิร์นบอกเลยนะ ไม่มีรอยขยับเลยนะคะ เดิมๆทุกจุดแต่ว่ารถกลิ่นหอมมากน้องเฟิร์นชอบกลิ่นนี้มากนะคะสภาพสวยสภาพใหม่นะคะมือจับประตูด้านนอกเป็นระบบ Smart Entry นะคะตัวแผงประตูได้เป็นสีดำตัดกับสีขาวแบบนี้มีระบบเซ็นทรัลล็อกให้นะคะจุดน็อตด้านในนะคะไม่มีรอยขยับหรือรอยขันไขเลยนะคะตัวบาร์โค้ดต่างๆที่มาจากโรงงานยังอยู่ครบสมบูรณ์ทุกจุดเลยจุดน็อตด้านในด้านนอกไม่มีการขยับนะคะในส่วนของตัวเบาะลูกค้าได้เป็นเบาะผ้านะคะเช่นเดียวกับทุกๆจุดเลยสภาพเบาะนะสวยๆนะคะคันนี้ได้เป็นระบบ push start เรียบร้อยแล้วนะคะพวงมาลัยลูกค้าพวงมาลัยดูสิได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction สภาพพวงมาลัยคือใหม่มากนะคะใหม่มากมีการบุนวมมาให้นะคะใส่ปลอกพวงมาลัยมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะคะและเรามาชมเลขไมล์กันนะคะว่าน้องเฟิร์นพูดจริงหรือเปล่าคุณลูกค้าขาเลขไมล์ สามพัน โลนะคะ สามพัน โลเท่านั้นเองนะลูกค้า สามพันสองร้อย กว่าโลที่บริษัทเพชรยนต์รับประกันนะคะไมล์น้อยเราขายไมล์น้อยไมล์เยอะเราขายไมล์เยอะไม่มีการกอไมล์นะลูกค้าลูกค้าดูความคุ้มค่าของคันนี้นะคะอยากรู้จริงๆว่าท่านผู้ชมท่านไหนนะคะจะมาเป็นเจ้าของรถคันนี้นะเครื่องเสียงนะคะ standard เดิมโรงงานเลยนะคะสามารถเชื่อมต่อระบบบลูทูธได้ด้วยนะคะแอร์นะคะเป็นอนาล็อกนะคะแล้วก็ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะชมภายนอกแล้วชมภายในแล้วเดี๋ยวไปชมในส่วนของเครื่องยนต์ด้านหน้ากันลูกค้าดูความใหม่นะคะถุงพลาสติกยังไม่แกะเลยนะคะใครสนใจคันนี้รีบทักมาเลยนะคะเดี๋ยวน้องเฟิร์นจะโชว์ป้ายทะเบียนให้ดูนะคะเราไปชมในส่วนของห้องเครื่องด้านหน้ากันค่ะในส่วนของเครื่องยนต์นะคะคันนี้มีขนาดเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะคะเป็นเครื่องยนต์อีโคคาร์ลูกค้าสภาพห้องเครื่องอาจจะมีฝุ่นนิดนึงนะคะเดี๋ยวเราปรับสภาพให้นะคะล้างห้องเครื่องนะคะภายนอกภายในสปาโรสปาเบาะให้นะคะจุดน็อตต่างๆลูกค้าดูได้เลยไม่มีรอยขยับหรือรอยคันไขแผ่นกันความร้อนยังอยู่ในรูปทรงที่สมบูรณ์เลยนะคะจุดน็อตต่างๆบาร์โค้ดต่างๆที่มาจากโรงงานยังอยู่ครบสมบูรณ์ทุกจุดเลยนะคานหน้าเดิมๆเลยค่ะลูกค้าจุดเมคอาร์ตรอยมีสีที่มาจากโรงงานยังอยู่ครบสมบูรณ์ทุกจุดเลยและก่อนส่งมอบรถเรามีบริการนะคะเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะคะที่เป็นศูนย์บริการไทยพัฒน์ของเราเองนะคะครบวงจรเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะคะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะตั้งศูนย์ถ่วงล้อระบบยางระบบแบตเตอรี่นะคะเรามีครบจบที่บริษัทเพชรยนต์เลยนะคะและแบตเตอรี่เรามีการวัดค่าเฉลี่ยทุกคันนะคะถ้ามีการต่ำกว่าเกณฑ์หรือเสื่อมสภาพเราเปลี่ยนลูกใหม่ให้เลย หากลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ Suzuki Swift หนึ่งจุดสอง จี แอล ปี สองพันยี่สิบห้า คันนี้นะคะกรอบเลขไมล์การใช้งานเพียง สามพัน กิโลเท่านั้นเองนะ เสนอขายในราคา สี่แสนเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ได้ คันนี้เรทผ่อนฟรีดาวน์อยู่ที่งวดละ แปดพัน บาทตลอดอายุสัญญา ขอรายได้ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทขึ้นไปซื้อได้จบเลย ใครที่กำลังมองหานะไม่ควรพลาดเลย ต่างจังหวัดนะคะออกได้นะคะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยเลยนะคะ หรืออยากเข้ามาชมรถกันจริงเข้ามาได้เลยนะคะ น้องเฟิร์นอยู่สาขาที่สามตั้งอยู่ที่ซอยสุวินทวงศ์สี่สิบหกนะคะ มีรถให้เลือกทุก segment เลย ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งใหญ่ รถเก๋งขนาดกลางนะคะ รถเก๋งเล็กนะคะ รถยนต์อีโคคาร์นะคะ หรือจะเป็นในส่วนของ ห้าที่นั่ง เจ็ดที่นั่ง รถ พี พี วี นะคะ รถครอบครัวนะคะ หรือจะเป็น รถกระบะไว้ใช้งานหรือรถตู้เราก็มีให้ครบจบที่บริษัทรถยนต์เลยนะคะ กลุ่มอาชีพพนักงานสลิปเงินเดือนนะคะ ข้าราชการจัดไฟแนนซ์รู้ผลได้ภายในหนึ่งวันเลยนะ ตอนนี้นะคะมีโปรโมชั่นนะคะ จองรถเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะลุ้นจับนะคะ อั่งเปานะคะ มีของสมนาคุณมากมายนะคะ ก่อนจบคลิปน้องเฟิร์นฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe น้องเฟิร์นด้วย จะได้ไม่พลาดการรับชมในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ